ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรายการ Top Fail ประจำวันนะ มีการแข่งขันช่วงชิงบัลลังก์ความ fail กันมากมายก่ายกองฮะ ระหว่างทีมงาน TGPL และทีมงานคอมเกมเมอร์แต่สุดยอดความ fail ครับ เราคัดมาเน้นๆเนื้อๆได้ 3 คลิปนี้ฮะ อย่ามัวรอช้าเราไปดูคลิปอันดับ 3 ของความ fail ฮะ ได้แก่ อวตารสตาร์ของคุณณัฐพลครับ เป็นการแนะนำคลิปเจาะลึกมือสังหารว่าอย่างนั้นฮะสำหรับอวตารสตาร์ส่วนอันดับที่ 2 ครับเป็นของคุณฮิวท็อปครับ ข่าวคนแข่งเกม EP 14 ฮะเขาบอกว่ามีข่าวมากมายก่ายกองจนดูไม่หมดฮะ เยอะกันเหลือเกินนะครับ แต่คุณก็เอาความ fail ไว้เป็นอันดับ 2 แล้วกัน และเราก็มาถึงสุดยอดความ fail ประจำวันนะฮะ ได้แก่ของคุณซีซอสครับ Monster Hero คลิปนี้จะเป็นวงแหวน EXP กับระบบ Multi Formation นะฮะ เกมนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่มีข่าวดราม่ากันเยอะแยะมากมายในวงการเกมนะฮะสำหรับ Monster Hero นะ คุณได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ฮะ Top Fail ประจำวันครับซีซอสเป็นยังไงบ้างฮะสำหรับ Top Fail ประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2557 คงจะรู้กันไปแล้วใช่ไหมว่าใครได้ Top Fail แล้วไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าฮะสำหรับวันนี้ผมกอร์เด้นขอตัว bye bye ครับ